สวัสดีครับ ผมช่อง Takoyaki Channel นี่ผมจะมาทำไกด์ปืนคีเบิลคู่แข่ง Rogue ธนูยิงคีเบิลเหมือนกันนะครับก็2อาชีพนี้มีความคล้ายคลึงกันนะครับก็แล้วก็ปืนเนี่ยกำลังจะเข้ามาใหม่ใน ROL เซิร์ฟไทยนะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้จะมีบอกทั้ง status การอัพ skill นะครับแล้วก็ใส่ของประมาณไหน แล้วก็มีข้อเปรียบเทียบว่า Rogue ธนูกับปืนเนี่ยมันเก่งกว่าอ่อนกว่ากันยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยจะมีแถมวิธีการทำปืนกริสัน2รูเป็นปืนเดียวที่สายปืนคู่ใช้ได้นะครับผมก็จะมีแถมให้ไปด้วย ก็พร้อมใช้งานได้เลยพร้อมเอาไปเล่นได้เลยนะครับก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ เติมเกม Ragnarok Landverse ได้ที่ Richman Shop ตลอด 24 ชั่วโมง และ Ragnarok ทุกๆ ภาค ทั้ง Line Richman Shop หรือเติมเกมบนเว็บ richmanshop.com รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการเติมก่อนจ่ายทีหลังนานสูงสุดถึง 10 เดือน พร้อมเติมเกมชั้นนำมากมาย เติมถูก เติมไว ผ่อนได้ได้เงินคืนที่ Richman Shop เท่านั้น มาเริ่มต้นที่ skill กันก่อนเลยนะครับผมวันนี้ผมจะได้แนะนำเกี่ยวกับเรื่องปืนคู่นะ เพราะงั้นก็สายอื่นไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่นะครับ เพราะงั้นเนี่ยจะแนะนำการอัพ skill ปืนคู่เป็นหลักนะครับ ก็เส้นตรงเลยนะครับแต่แต่ละสายเนี่ยมันก็ใช้ปืนไหนก็อัพสายนั้น อันนี้ผม เล่นสายปืนคู่ก็อัพตรงลงมาเลยนะครับ skill แรกคือ skill นี้ skill นี้ก็คือตอนเพิ่งจะเปลี่ยนอาชีพก็เหมาะกับการอัพอยู่ เพราะว่ามันได้ค่าฮิตนะครับแล้วก็ได้ speed นะครับช่วงแรกยังทำคีไม่ค่อยได้เนาะก็เอาฮิตตีไปให้โดนไปก่อนแล้วก็ตีเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ skill นี้นะครับ skill เพิ่มระยะนะครับ สำหรับปืนเนี่ยมันจะไม่เหมือนธนูตรงที่ว่า bot เนี่ยของ bot ของธนูเนี่ยมันจะได้แค่เต็มที่คือไกลสูงสุดประมาณเท่าไหร่นะ6ช่องมา6ถึง7ช่องเนี่ยแหละ สูงสุดนะแต่ว่าของปืนเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเป็นที่ตะกอที่ผมเล่นเนี่ยก็คือ กด bot เนี่ย bot ยิงเนี่ยมันยิงได้สุดจอเลยนะครับยิงได้สุดจอเลยก็คือไม่มีระยะ ที่โดน nerf เหมือนของตัวฮันนะว่านี่ก็เหมาะกับการอัพทำให้เรายิงได้ไกลก็ทำให้เราเก็บเลเวลได้ไวขึ้นนะครับผม แล้วก็ skill นี้นะครับอันนี้ skill เป็น key หลักเลยนะครับก็คือ skill ยิงเบิ้ลนะครับ อาชีพปืนเนี่ยจะไม่เหมือน Rogue ตรงที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องใส่งูดำเพื่อให้มันเบิ้ลนะครับคือเราอัพเบิ้ลแต่ว่ามันไม่เบิ้ลถ้าเราใส่ธนูใช่ไหมเราต้องใส่งูดำเสียการ์ดไป1ช่อง แต่ว่าตัวปืนเนี่ยไม่ต้องใส่งูดำเพราะว่ามันจะมี skill นี้ที่ทำให้เรายิงเบิ้ลโอกาส 50% ที่จะติดเบิ้ลแล้วก็คีเบิ้ลได้ แต่ว่าถามว่าตัวปืนใส่งูดำได้ไหมใส่หมวกงูดำได้ไหมงูดำเนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับการใส่ถ้าใส่ต้องใส่เป็นหมวกงู หรือว่าปีกเบิ้ลมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยมีโอกาสเบิ้ลเพราะเบิ้ลมันคิดแยกกันนะก็ทำให้ ตอนที่ไอ้ skill นี้ไม่ติดมันอาจจะไปติดที่หมวกงูอะไรประมาณนี้แต่ก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็เบิ้ลอยู่ดีแค่เพิ่มเบิ้ลมากขึ้นนิดหน่อยนะครับผมจะใส่เป็นหมวกเพิ่มคีอะไรไปเลยก็ได้ หรือไม่ต้องใส่เลยก็ได้นะครับผม skill นี้ก็เป็น skill key หลักนะครับไม่ต้องซื้ออะไรให้มันเบิ้ลเบิ้ลเองได้เลยนะครับแล้วก็ skill นี้เป็น skill Damage ที่ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ตอน bot เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น bug หรือว่าเป็นอะไรนะ มันยิงทะลุ cooldown นะ ไม่รู้ว่าแก้หรือยังนะตอนที่เปิดตอนที่ของเซิร์ฟไทยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันคือมันจะไม่มี cooldown ถ้าเป็นที่เซิร์ฟ global คือมันยิงรัวๆเลย ตอนเปิด bot เนี่ยถึงมันจะมีหมุน delay หมุน cooldown มันก็กดรัวๆนะก็คือแรงมากก็คือ 1,000% อันนี้อาจจะไม่ต้องคีเบิลละกด skill ไปเลย แต่ข้อเสียคือใช้ SP เยอะมาก ใช้ SP ครั้งละ 40 นะใช้ครั้งละ 40 แล้วก็ยิงไกลมากประมาณนี้ skill ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเรายิงมือเนี่ยมันจะมี delay นานมาก มันจะไม่แรง ถ้าใครคิดจะเอา skill นี้ไปตีบอสอะไรเนี่ยมันไม่ดีเท่าไหร่อยู่แล้ว เพราะว่า delay มันนานนะครับ แต่ตอน bot เนี่ยมันไม่มี delay bot เนี่ยมันยิงรัวเลย ยิงรอบทิศเลยนะครับ ยิงรัวๆไม่มี cooldown ไม่มี delay ก็ไม่รู้ว่ามันเป็น bug หรือยังไง แล้วก็ไม่รู้แก้หรือยังนะครับ อันนี้แล้วก็ skill อันนี้เป็น skill ที่เอาไว้เป็น skill ตีหมู่นะ เป็น skill รอบตัว skill รอบตัวก็เป็นประมาณนี้นะครับ มันจะสุ่มออกมาว่ามันจะติดกี่ตีฮิต บางทีก็ติดแค่ไม่กี่ฮิต บางทีก็ติดหลายฮิต อันนี้ผมกดคลิกครั้งเดียวนะ คลิกครั้งเดียว อ่ะ อันนี้ดวงไม่ดีติดฮิตเดียว ประมาณนี้ อันนี้ดวงดีติดหลายฮิตมันแล้วแต่ดวงว่าจะติดกี่ฮิตนะ เพราะฉะนั้น skill นี้ก็เอาไว้เคลียร์มอนหมู่ได้ เผื่อเอาใครเอาไปลงร้อยชั้นแล้วอยากจะเคลียร์มอนหมู่เงี้ย เอาตัวไปกลางโนแล้วกด skill นี้มันก็จะเคลียร์มอนรอบตัวให้นะครับผม แล้วก็ skill นี้เป็น skill แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็น skill ที่ อัพใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ มันไม่ใช่ของสายมาแล้วก็คืออัพ กดสุ่มเหรียญนะครับ skill นี้มันไม่ได้บวกอะไรเลย แต่ว่าเราเพื่อที่จะเอาสุ่มเหรียญเนี่ย เอาเหรียญไปกด buff buff ที่น่าสนใจมันจะมีแค่ buff นี้ นะครับ buff นี้จะอยู่ 1 นาทีนะครับ แล้วก็ ทำให้ได้ hit 20 DEX 4 AGI 4ถามว่าดีไหมอยู่ได้แค่ 1 นาทีแล้วใช้ 4 เหรียญ buff มันก็ดีแหละนะครับทำให้เรามีค่า flee และ speed เยอะขึ้นใช่ไหมแล้วก็ตียิงแรงขึ้นพออัพ DEX เพิ่มอีก แต่ข้อเสียคือเหรียญเนี่ยมันไม่ได้ออก 100%นะมันจะมีโอกาสติดและไม่ติดเนี่ยอย่างที่ผมกดให้ดูนะครับกดปุ๊บอันนี้ไม่ติดเหรียญไม่ออก กดปุ๊บ อันนี้ออกนะครับ อันนี้ออกมันจะโอกาสประมาณสัก 50-50 แล้วถ้ามันไม่ออกเนี่ยมันก็จะลดเหรียญด้วยมันจะลดเหรียญด้วยนะกดไปกดมาเหรียญหายหมดเลยเห็นไหม เหรียญหายหมดแล้วนะครับเพราะเนี่ยเราจะต้องกด ถ้า bot เนี่ยเราก็ตั้งไปให้ bot กดได้นะ bot มันก็จะกดรัวๆอย่างเงี้ยจนกว่าจะติดนะพอครบ4เหรียญปุ๊บมันก็จะใช้ skill นี้มันก็จะใช้ skill นี้ได้นะครับมันก็จะได้เป็น buff นี้มา1นาที แล้ว bot มันก็จะยิงไปกดไปยิงไปกดไปนะไม่ค่อยเหมาะกับการ bot เท่าไหร่พูดตามตรง เพราะว่ามันจะกลายเป็นว่ามันพยายามจะต้องเอาเหรียญเนี่ยกดเหรียญจนกว่าจะเต็มก็กดไปเรื่อยๆแหละกดไปกดไปไม่ค่อยได้ยิงเลยนะแล้วพอ1นาทีปั๊บหมดปุ๊บก็ต้องมานั่งกดใหม่นะเพราะงั้นเนี่ยมันไม่ค่อยเหมาะกับการ bot เท่าไหร่นะถ้าจะเอาไปยิงบอสอะไรโอเคอยู่ แต่ว่า ถ้าจะเอามา bot เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเสียเวลากดเหรียญ bot มันใช้งานได้นะ bot มันทำ buff มากด bot กด buff ได้กดเหรียญได้ แต่มันเสียเวลามานั่งสุ่มเหรียญนะแล้วเปลือง HP ด้วยนะครับก็ไม่ค่อยเหมาะกับการ bot เท่าไหร่เพราะงั้นเนี่ยอัพก็ได้ไม่อัพก็ได้นะครับ skill นี้ไม่คุ้มกับการเอามา bot อยู่แล้วนะครับเพราะเนี่ย skill ที่สำคัญมันก็อยู่แค่นี้นะครับที่เหลือเนี่ยก็ไม่มีอะไร13 point ก็ไม่รู้จะอัพอะไรนะครับอันนี้ก็คืออัพสายของปืนคู่ทั้งหมดแล้วนะครับผมต่อไปจะเป็นการอัพ status นะครับผม status ก็เหมือนฮันเหมือน Rogue เลยครับผมก็พื้นฐานก็อัพ AGI เยอะๆก่อนนะครับเพราะว่าจะได้ตีเร็วแล้วก็ได้ค่าฟรีในการหลบมอนเนาะ VIT ก็อัพพอให้ได้เลือดสักหน่อยเพราะว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่เลือดน้อยนะครับสัก VIT สัก 20-30 AGI นี่คือแล้วแต่ชอบนะแต่ก็เต็มที่ก็คือ 90 บวกถึง 99 ไปเลยก็คุ้มก็ได้ครับผมเพราะว่ามันได้ฟรีได้ speed เนาะอาชีพนี้ทำให้ speed ยากด้วยเพราะไม่มีอะไรเพิ่มเป็น speed เลยนะครับ ส่วน INT นี่แล้วแต่ถ้าเราเล่นสาย skill ด้วยก็ต้องควรอัพเพราะว่ามันใช้ HP เยอะแล้วเราต่อให้เรามีดู HP อะไร HP เยอะแค่ไหนเนี่ย ก็ต้องทำให้ HP เยอะๆแล้วก็มีค่า regen HP เยอะๆเพื่อจะช่วยทำให้มันใช้ HP ได้นะครับก็ลองดูว่าถ้าเรามีเซตดู HP เยอะๆเนี่ยก็อาจจะ INT เพิ่มขึ้นสักหน่อยนะครับแต่ถ้าใครยิงคีอย่างเดียวก็ไม่ต้องเลยก็ได้นะครับแล้วก็ DEX ก็อัพเท่าที่ไหวนะครับก็ประมาณสัก50 ขึ้นไป 60 ขึ้นไปนะครับถ้าใครมีเซตบวก luck cri เยอะๆเนี่ยก็อัพ DEX ให้เยอะขึ้นได้ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้มีงบทำ cri 2ช่องทุกส่วนเลยเนี่ยแล้ว cri rate มันไม่พอเนี่ยก็ต้องแบ่ง point DEX เนี่ยไปอัพ luck เพื่อจะทำให้เรามีค่า cri ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับก็อัพ luck ถ้าก็แล้วก็ไปอัพ luck เพิ่ม ถ้าใครที่มี cri น้อยอัพ luck อย่างน้อย60 ขึ้นไป 70 เลย แต่ถ้าใครมีของเพิ่ม cri เยอะๆแล้วรู้สึกว่า cri เราเกิน100ได้ไม่ยากโดยที่ไม่ต้องอัพ luck เยอะเนี่ยก็อัพ luck สักประมาณแค่ 20 พอแล้วก็ไปอัพ DEX ให้มันมากขึ้นนะครับผม status พื้นฐานก็มีอยู่แค่ประมาณนี้นะครับสำหรับปืน แล้วต่อไปจะเป็นการแนะนำของพื้นฐานที่ปืนควรจะต้องมีนะครับผม ตัวปืนเนี่ย ของเนี่ยก็พื้นฐานเลยก็คือเซต Sovereign นะครับเซต Sovereign ออฟ cri 1-2 ช่องก็จะมีเสื้อมัฟรองเท้าเนาะแล้วก็จะมีพวกประดับอะไรเงี้ยก็ใส่เพิ่ม cri ได้เป็น ประดับ robot นะครับหรือว่าเป็นประดับของตัวดันหุ่นก็ได้นะครับก็ หาออฟ cri ให้ได้มากที่สุด เพราะว่าอาชีพนี้ก็ทำ cri ยากไม่แพ้ Rogue เลย แต่ถ้าใครเล่น Rogue cri อยู่แล้วเล่นแอร์ cri อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถย้ายของมาได้เลยนะครับย้ายของมาใช้ได้เกือบหมดเลยนะครับแล้วส่วนหมวกเนี่ยหมวกนี่เป็นทางเลือก2แบบก็คือใส่เป็นหมวกงูก็ได้นะเขาคนจะสงสัยว่า ไอ้ปืนเนี่ยมันมี skill เบิ้ลอยู่แล้วนะจะซื้อใส่หมวกงูทำไมใช่ไหมครับแต่หมวกงูเนี่ยมันเป็นการคิดเบิ้ลที่แยกกันนะเพราะงั้นเราสามารถทั้ง skill เบิ้ลแล้วก็ใส่หมวกงูด้วยเนี่ยจะทำให้โอกาสเบิ้ลเนี่ยสูงขึ้นนะเพราะว่ามันตอนที่มันไม่ติด skill ของตัวปืนมันเองเนี่ยมันอาจจะไปติดที่หมวกงูอะไรประมาณนี้ ก็ช่วยทำให้เรามีโอกาสเบิ้ลที่สูงขึ้นอารมณ์ประมาณว่าเหมือนมัน ตัว skill ไม่ได้ 50%หมวกงูมาช่วยกลบเพิ่มขึ้นอีกทำให้กลายเป็น 70-80%อะไรประมาณนั้นนะครับช่วยทำให้ช่วงที่มันไม่ติดให้มันมาติดที่หมวกงูแทน อันนี้ก็ช่วยได้นะครับแต่บางคนก็คิดว่าบางทีมันหมวกมันก็เบิ้ล 50%ก็เยอะพออยู่แล้ว ก็ใส่เป็นหมวกหูแมวไปเลยก็ดี ถ้าต้องการความแรงสุดใจเลยก็จะเป็นหูแมวนะครับหูแมวเซตหูแมว แล้วก็หางแมวได้ crit damage 20%แล้วก็ข้อดีอย่างนึงคือได้ค่าฟรีด้วยเอาไว้ bot map สูงได้ด้วย เพราะว่ามันมีค่าฟรีที่สูงนะครับ แล้วก็อีกหมวกหนึ่งที่เอาไว้ที่ดีเลยก็คือเป็นหมวกตีบอสก็คือจะเป็นหมวกเสือนะหมวกเสืออันนี้ก็ดีเหมือนกันแต่ถามว่าเอาไปบอทดีไหมไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าบอทเนี่ยมันกว่าตีกว่าจะติดบางทีติดปุ๊บก็ยังหามอนไม่เจอ teleport หามอนอยู่อะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับการที่จะเอาไปบอทเท่าไหร่แต่ถ้าเอาไปตีบอสเนี่ยจังหวะที่ติดเนี่ยก็คือแรงสุดเลยหมูแมวก็สู้ไม่ได้ก็คือช่วงที่ติดแต่ว่ามันก็ไม่ได้ติดตลอดเวลานะนานๆติดทีนะครับก็หวังผลเรื่องการเพิ่ม damage ได้น้อยนะเพราะงั้นถ้าจะเอาเพิ่ม damage เลยผมว่าหูแมวน่าจะดีกว่าแถมได้ฟรีด้วยนะครับผม แล้วขออีกชิ้นหนึ่งที่จำเป็นต้องมีเลยก็คือเป็นปืนนะครับผมตัวอาวุธนะครับอาวุธปืนเนี่ยของตัวอาชีพนี้เนี่ยไม่มีทางเลือกเยอะมีทางเลือกไม่ได้มีทางเลือกเยอะสิเขาเรียกว่ามีทางเลือกเดียวนะครับก็คือ Garrison ถ้าตัว ROL เซิร์ฟไทยไม่ได้มีอะไรพิเศษเช่นปืนทองปืนอะไรพิเศษที่มันจะเข้ามา เพิ่มให้มีทางเลือกมากขึ้นนะก็จะมีแค่ปืนเดียวคือปืนนี้นะมี Attack 70 อาวุธเลเวล2นะครับแต่มี2รูนะมี2รูนะครับแล้วก็เป็นอาวุธที่ tier ต่ำอันนี้มันเป็นของ off global นะก็เลยมีรู้สึกว่า off มันจะเวอร์ไปหน่อยนะแต่ถ้าเป็นเซิร์ฟไทยเนี่ย off จะกากมากถ้าเป็นอาวุธเลเวล2เนี่ยน่าจะเป็นอาวุธประมาณเหมือนจูครับ tier น้อยๆ tier 3อะไรประมาณนี้ก็จะได้ crit damage เต็มที่ก็แค่5นะครับ attack 5% นะ attack ก็เท่าไหร่นะ10 10นะมันก็คือไม่เกินนี้นะครับก็ จะเป็นอาวุธที่ไม่ได้แรงมากนะอาวุธที่ไม่ได้แรงมากแล้วก็ต้องทำ quest นะครับก็เดี๋ยวผมพูดอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการทำ quest ให้ว่าวิธีการทำ Garrison 2รูเนี่ยทำยังไงนะครับเพราะว่าเป็นพื้นฐานในการ เริ่มที่จะ ทำอาวุธเอาไปเล่นนะครับสำหรับอาชีพนี้ อันนี้จะเป็นไกด์วิธีการทำปืน Garrison นะครับก็ให้นั่งเรือที่จูโน่มาที่เมืองอินบุตก่อนนะครับผม ก็จะมาตรงนี้แต่ว่าตอนเซิร์ฟเปิดจริงคิดว่าน่าจะมีใบแบบนี้นะครับมันจะเป็นใบที่เมื่อเปลี่ยนปืนปุ๊บจะได้อันนี้มา5ใบกดปุ๊บมันจะมาที่นี่เลยนะครับก็ถ้าในเซิร์ฟ global ถ้าในเซิร์ฟไทยเนี่ยมีเหมือนเซิร์ฟ global ก็ให้กดใบมาเลยไม่ต้องนั่งเครื่องบินให้เสียเวลานะครับแล้วก็เดินเข้ามานะครับข้างในนะครับแล้วก็เข้า warp ตรงนี้นะครับเข้า warp ที่ส่วนข้างในสุดแล้วก็มาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ ตัว NPC ตัวนี้เนี่ยก็จะต้องการของตามนี้นะครับผมของ ในการทำ Garrison ธรรมดาก่อนนะครับ Garrison ธรรมดา Garrison 1รูนะครับก็ไปหาไม้ครบนะครับก็คือจะมีพวก steel พวก coal อะไรประมาณนี้ แล้วก็คุย NPC รอบนึงนะครับเพื่อที่จะทำ Garrison 2รูนะครับเมื่อกี้ได้แค่รูเดียวนะครับก็ให้เลือกข้อ2นะครับข้อ2ทั้ง2รอบนะครับ ข้อ2ทั้ง2รอบ มันก็จะให้เราไปหาของเพิ่มอีกนะครับ เดี๋ยวกดข้อ2ก่อนนะครับ กดไปก็จะมีของเพิ่มตามนี้นะครับ steel 10 อีรู1อะไรประมาณนี้นะครับ coal 30ก็คืออันนี้ต้องไปหาของมาเพิ่มเพื่อที่จะ ทำตัว garrison 2รูนะครับไอ้เมื่อกี้ทำได้แค่รูเดียว แล้วก็มาคุยอีก NPC รอบนึงก็จะกินของเราไปนะครับ กินของที่มันต้องการไป แต่มันก็ยังไม่ให้ปืนเรานะ กินของเราไปแล้ว แต่ว่าปืนยังไม่ให้เรา เพราะงั้นเนี่ย มันให้เราไปที่เมืองเลเทเซนก่อนนะครับ ก็ให้เรา warp มาที่จูโน่นะครับ warp มาที่จูโน่แล้วก็ไปขึ้นเรือเหาะนะครับ ขึ้นเรือเหาะ ตัวทางขวานะครับ เพื่อที่จะไปเมืองไลเทเซนนะครับ แล้วก็ไปตรงประมาณขวากลางของตัว เมืองไลเทเซนที่มันจะเป็นโซนสลัมนะครับ เดินขึ้นขวาบนนิดนึง จะมี NPC ที่อยู่ตรงนี้นะครับให้คุยนะครับ ใส่ garrison ไว้แล้วก็คุยกับมันนะครับ คุยให้เรียบร้อย พอคุยเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้กลับมาตรงที่เดิมนะ ให้กลับมาตรงที่เดิมตรงที่เราทำปืนตอนแรกนะครับ พอคุยรอบนี้แหละเขาก็จะให้ปืน garrison 2รูเรามาแล้วนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้งานได้เลย เอาไปตีบวกเอาใช้งานได้เลย แต่ถ้าเราตีไม่ติดนะครับ ตีแล้วมันแตกแดงไงก็ตามเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะ มาแลกตรงนี้ได้เรื่อยๆ ก็คือใช้ ค่าการทำก็เหมือนเดิมก็คือพวก steel 10 อัน coal 10 อันอะไรประมาณนี้ แล้วก็ garrison 1รูนะก็คือว่าง่ายว่าต้องใช้เหมือนกันทั้งหมด แต่ว่าไม่ต้องทำ quest แล้วก็คือแค่มาคุยกับตัวนี้ ก็คือรวมแล้วต้องใช้ steel ค่อนข้างเยอะเลย ก็คือใช้ประมาณเท่าไหร่นะ60 อัน ก็ตามเดี๋ยวผมขึ้นตามภาพตรงนี้ให้ละกันว่าค่าสรุปโดยรวมแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะครับผมแค่นี้นะครับวิธีการทำปืน garrison อ่ะเรามาสรุปกันว่าสรุปแล้วเนี่ย ไอ้ปืนคีเบิลกับ Rogue คีเบิลเนี่ย ใครเก่งกว่ากันนะครับเก่งกว่า Rogue คีเบิลจริงไหมนะครับคำตอบก็คือ ไม่นะครับผมไม่ เพราะว่าผมยังหาข้อดีของปืนที่มากกว่า Rogue ไม่เจอเลย 1 Attack Speed ทำยากกว่า เพราะว่าไม่มี skill เพิ่ม Attack Speed เลย ในขณะที่ Rogue เนี่ยมี skill เพิ่ม Attack Speed 10%ที่อยู่ใน Passive skill jump นะแล้ว 10%ของมันเนี่ยคือเยอะมากนะ ใครอัพไม่อัพเนี่ยจะตอนที่ไม่อัพเนี่ยกับอัพเนี่ย Attack Speed จะต่างกันประมาณ4-5 หน่วยเลย เยอะมากเป็น 10%ที่คนละส่วนกับเหมือนของสวมใส่ถ้าแบบไอ้พวกที่มันบวกบวกเปอร์เซ็นต์น่ะมันไม่ได้บวกเท่ากับไอ้ skill jump นะมันแยกคนละส่วนกัน อันนั้นจะบวกเยอะกว่านะครับฟรีนะครับแล้วก็ค่าฟรีค่าฟรีก็น้อยกว่า ค่าฟรีของตัวปืนเนี่ยที่นึกได้ก็มีแค่ skill นี้ skill เดียวนะครับ skill ที่เพิ่ม AGI 4 skill เดียวนี่ไม่มี skill เพิ่มฟรีแล้วในขณะที่ Rogue เนี่ยมี skill เพิ่มฟรี 40 ก็คือปืนเนี่ยจะมีค่าฟรีที่ต่ำกว่า Rogue เนี่ยถึง 40 หน่วยนะครับขนาด Rogue ยังคิก็ไม่ค่อยจะพอนะเอาคำคนเอาไปฟาร์มกิฟเนียฟาร์มมันเดเลอร์ต้องทำคิเอต้องทำค่าฟรีเนี่ย420 450 บวกเนี่ยถ้ายังจะไม่ค่อยพอเลยเพราะงั้นเนี่ย Rogue เพราะงั้นเนี่ยปืนเนี่ยยิ่งไม่ค่อยพอเลยนะครับผม แล้วก็อาวุธนะครับอาวุธก็เบากว่านะอาวุธก็ตอนนี้ก็มีทางเลือกแค่ garrison อย่างเดียวเป็นอาวุธแค่เลเวล2 tier ต่ำอาวุธ ไอแต่แค่70นะครับ เนาะมันก็มีแล้วยิ่งถ้าใครแบบคนที่มีงบเยอะอยากจะทำอาวุธ tier สูงขึ้น tier A tier B tier D อะไรเนี่ย tier C เนี่ยอันนี้มันทำ tier ไม่ได้ทำ tier มันต้องเป็นอาวุธเลเวล3ขึ้นไปถึงจะทำ tier ได้นะอาวุธก็เบากว่านะครับผมสุดท้ายแล้วข้อดีของปืนมีแค่อย่างเดียวคือการปั้น union นะ union ก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถไอ union ของปืนเนี่ยมันได้ค่าฟรีนะค่าฟรีที่สูงมากนะครับอย่างตัวนี้ผม ใช้เป็นปืนเลเวล80 นะ มันได้ union ตัวปืนเนี่ย ได้เท่าไหร่นะผมก็ลืมละ อ่ะได้ฟรี6นะครับถ้าเลเวล90 จะได้ฟรี 8 หน่วย อันนี้คือเยอะมากนะ ก็คือได้ทั้ง ID นะก็เหมาะกับการมาปั้น union อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าจะมาฟาร์มเนี่ย ก็แนะนำว่าไปทำของโลกดีกว่านะไปทำของโลกดีกว่า ของมันเหมือนกัน เปลี่ยนแค่อาวุธนะเนาะแล้วก็อาจจะมันต้องใส่งูดำนิดนึงอ่ะแต่ว่าโดยรวมแล้วไอ้ speed ก็ทำง่ายฟรีก็ทำง่าย เหมาะกับการไปบอทมากกว่าเยอะเลยนะครับผมสรุปโดยรวมแล้วก็ ไม่เก่งกว่าโลกินะครับผมโอเคก็จบแล้วครับสำหรับไกด์ปืนคีเบิลนะครับถ้าว่าก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังจะเริ่มต้นเล่นปืนคีเบิลที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟไทยเร็วๆนี้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปแบบนี้ต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ